ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมบูมบูมคนเดิมในเกม Predator Hunting Grounds วันนี้เราก็จะมารับบทเป็นเจ้า Jungle Hunter นะครับ อาวุธที่ไปวันนี้ก็จะมี Net Gun หรือว่าปืนตาข่ายนะครับ แล้วก็มี Combine Stick ก็เป็นหอกนะ แล้วก็ perk ที่ไปก็จะมี perk ตีแรงขึ้น perk กับดักจับได้นานขึ้น แล้วก็ perk โบนัส stamina นะฮะ ก็มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร เกมจะเริ่มในอีก สาม สอง หนึ่ง มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Jungle Hunter ไม่ได้แต่งอะไรนะ เพียงแค่เปลี่ยนหน้ากาก อ่า ก็เป็นหน้ากากที่อัปเดตใหม่มาเช่นกันนะกับตัวที่แล้ว เกิดด้านบนนะครับ ตอนนี้เราต้องหาจุดที่พวกเขาอยู่กัน อยู่ฝั่งขวามือตรงนี้ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าภารกิจพวกเขาอยู่ตรงไหนนะ แต่ว่าผมจะเซตฐานตรงนี้ไว้นะ เผื่อพวกเขามากัน ถ้าไม่มาก็ถือว่าเสีย motion detector ฟรี <laughs> ไม่เป็นไรฮะ มีเยอะ ตึกนู้นด้วยสำคัญ เอาไว้ด้านบนนะครับ พวกนั้นจะได้มองไม่เห็น อ่า อีกจุดหนึ่งฝั่งนู้น โอเค เผื่อพวกเขามาเครื่องตรวจจับจะได้จับได้นะ อยู่ไหนกันเอ่ย ตอนนี้เราไม่สามารถสแกนได้นะ แล้วก็พวกเขาเงียบมาก หรือว่ามีเสียงนะ หรือว่าพวกเขาจะเล่นสเตลกันเนี่ย เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับ เหลือเวลาอีกเยอะ เฮ้ย เสียงปืนอยู่ด้านหลังตรงนี้นะ ตามเสียงไป แสดงว่าภารกิจของพวกเขาอยู่ด้านบน ตามท่อนี้ไปนะครับ เตรียมหอกไว้ก่อนนะ เผื่อได้ปลา เอามาเพื่อสิ่งนี้ ผมจะใช้หอกไว้ปลานะครับ แล้วก็ใช้ปืนตะข่ายไว้จับแล้วตี จะไม่ใช้หอกตี เอ้ย มีหมู โอเค เสียงอยู่ด้านในเลย กำลังยิงอย่างเมามัน อาคารด้านหน้านะครับ เอ้ย ตรงนั้นมีคนด้วย มีหนึ่งคน อืมโดน เฮ้ยมีเพื่อน ถอยก่อนนะ ตอนนี้มันเห็นเรา โอเคเดี๋ยวผมวางไอ้นี่เลยแล้วกัน เหลือสองอันพอดีนะครับ อ่า จะได้รู้ว่ามันแยกกันหรือเปล่า เฮ้ยไม่โดน ริดลันเชอร์ มา โดนอยู่ฮะ ค่อยๆเติม damage เข้าไป นี่นะไฟไหม้ไฟไหม้
Buddied up.
เฮ้ยมีเสียงคนตรงนี้ มีคนแยกว่ะ แสดงว่ามันซุ่มอยู่ด้านนอก เฮ้ยนี่ไง เอ้ยจับ
Ah!
เรียบร้อยดึง อือ โอเคถอยก่อนครับ ตอนนี้ทำให้มันเสียขวัญไปก่อน มีคนวิ่งตามมาข้างนอก ต้องจัดแล้วแบบนี้ จับ เอ้ย ไปไหน เฮ้ยอึดไว้อึดไว้อืมเรียบร้อยล้ม อีกคนตรงนี้ จับไม่โดน ตีเพียวๆแล้วกัน เออเรียบร้อย ดึงอ้าวคนนี้ตายไวจังวะ เรื่องมันออกเกม ออกจริงด้วยนะครับ เฮ้ย ไอตัวนี้ ผมจะไม่ฆ่ามัน ให้มันไปชุบเพื่อน จงไปซะ เจ้ายังมีโอกาสนะ เฮ้ยไม่ไปอีก จับไว้นะครับขอดึงกระโหลกก่อนแล้วกันเฮ้ยโอ้โหมันหลุด ต้องรีบแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันยิงมันยิงผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุตส่าห์ให้โอกาสอุตส่าห์ให้โอกาสเอ้ยโอ้โหเอามีดมาแทงด้วยอือ เกือบ เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้ เกือบตายอ่ะ มันบังอาจมากอุตส่าห์จะให้ไปชุบ ในเมื่อมันทำแบบนี้ งั้นก็ไม่ได้ชุบแล้วกัน รอฉีดยาเสร็จนะครับเดี๋ยวไปตามล่ากัน ไงก็คนไม่ครบอีกแล้วในทีมมัน มา ดอกสุดท้าย ถึงกับร้องเลยนะ น่าจะเจ็บน่าดู ตอนนี้เลือดเต็มแล้ว แกอยู่ไหนกันนะ อ๋ออยู่นี่ ยังไม่ไปไหนนะ มันนี่เลยเฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย เดินไม่ได้นะเมื่อกี้ อยู่ข้างหน้านะครับในป่าโอ้โหมองไม่เห็นเลย ปาไปไม่โดนนะครับมัน เปิดเครื่องรบกวนอินฟราเรดเฮ้ยมีเสียง อยู่ตรงนี้ไง อือโดน ให้ไปชุบไม่ไปชุบ โดนหรือเปล่าวะเมื่อกี้ เจ็บแล้ว นี่นะ เฮ้ยฤทธิ์เยอะฤทธิ์เยอะ อือจับ มา
I'm down and I'm bleeding bad.
เรียบร้อย อุตส่าห์ให้ไปชุบดีๆไม่ชอบ เรียบร้อย จบเกม เกมไวมาก ได้กระโหลกกลับดาวเนี่ย มา ตอนนี้เราเกิดที่ไหนวะเนี่ย เป็นด่านเดิมนะครับ แต่ว่ารอบนี้เราอยู่ด้านล่างแมป ไหนดูซิว่าพวกเขาอยู่ตรงไหนนะ อยู่ด้านล่างตรงนี้เลย ใกล้ๆกันนะ ไม่แน่ใจว่าภารกิจของพวกเขาอยู่ตรงบริเวณน้ำหรือเปล่านะ ถ้าอยู่บริเวณน้ำนี่เราจะเล่นยากนะ เพราะว่าเราล่องหนตรงน้ำไม่ได้นะ แล้วเครื่องมือเราจะช็อต ตอนนี้เตรียมหอกไว้เหมือนเดิมนะครับ เผื่อได้ปลา มีเสียงด้านซ้ายตรงนี้ กำลังยิงกันอยู่ด้านหน้า เราค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ เฮ้ย ด้านหน้ามีสองตัว กำลังวิ่งไปด้านบน
Flying camo.
มีคนทาโครนะ อืม โดน แต่ว่าเราเนียนๆไว้ก่อน มันไม่เห็นเรานะตอนนี้ มีคนเจ็บด้านหน้านะครับ ผมจะไปจัดการคนเจ็บก่อน จะไปไหน
Brought a little extra.
ไอ้แน่ล้มไป ดึง อือ ถอยมาก่อนครับ กลับไปเก็บหอก เฮ้ย ตรงนี้มีหนึ่งตัว จัดเลยแล้วกัน แล้วค่อยไปเก็บนะเอ้ย โอ้โห มินิกันนะ ต้องรีบจัดการ เออเรียบร้อยล้ม มา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค เมื่อกี้นี่แบบ ไม่สามารถที่จะยิงปืนตาข่ายได้เฉยเลย เกือบโดนยิงฟรี กลับไปเอาหอกนะ ตอนนี้มันเหลือหนึ่งคนในทีมก็เดี๋ยวปล่อยไปก่อนแล้วกัน ระหว่างนี้ก็ ฆ่าหมูรอ ตัวนั้นมีหมู มีแค่ตรงนั้นตรงเดียวนะ ไปฆ่าหมูนะครับ ตัวเดียวก็ คุ้มค่า โอเคฮิวเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องเปลืองยา มาชุบตรงนี้หรือเปล่านะ ไม่เจอใครเลย อ่ะ เครื่องชุบตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีใครมา ยังไงเนี่ย หรือว่ายังมาไม่ถึง โอเคเดี๋ยวผมว่ามันต้องมาแน่ๆแหละเอ้ยมีหมูตรงนั้น ไปฆ่าหมูก่อนแล้วกันนะ ผมคิดว่ามันต้องมาตรงนี้แหละแต่ตอนไหนไม่รู้ มันมันอาจจะรอจังหวะ ตอนนี้ก็ได้หมูมาไว้ หนึ่งตัว เฮ้ยมาแล้วนั่นไง
We've got soldiers down.
เดี๋ยวรอมันชุบก่อนนะครับ
Reinforcements.
Plasma Caster เตรียมไว้ รอจังหวะ มันกดชุบเพื่อนแล้วนะตอนนี้รอเพื่อนกลับมา รอจังหวะให้เพื่อนมันฟื้นนะครับเราจะยิงเข้าไป จะมาแล้วยังเนี่ย ทำไมมันนานจังวะเฮ้ยกลับมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เห็นตัวเลย มาแล้วครับ อือเน้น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  โอเค
Over here! Reloading.
อีกดอก พลังงานหมดนะครับตอนนี้ หลบหลังต้นไม้ไปก่อน
The hunt is on.
ขึ้นมาไหม
Let's flush the game.
มาตัวนี้หนึ่งตัวนะครับบาดเจ็บด้วย ยิงเข้าไปไม่โดน เฮ้ยติดอะไรเนี่ยรากไม้โอ้โหบ้าเอ้ยเอ้ยค้าง อะไรวะเนี่ยเสียจังหวะเลย เกมมันอยู่ตรงนี้นะอืม ไม่โดนว่ะ เสียจังหวะเมื่อกี้หมดเลยนะ เอ้ยไม่โดนเฮ้ยโอ้โห อี เอ็ม พี ตอนนี้อุปกรณ์เราขัดข้องนะ โอเคใช้หอกแล้วกัน อย่าเข้าไปในวงนี้ก็พอนะ เฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็น เฮ้ยโอ้โหไกลเกิน ค่อยๆนะค่อยๆใจเย็น เฮ้ยโอ้โหอยู่ครบเลย หลบมาก่อนนะ อือโดน ตัวนี้บาดเจ็บนะครับตามเลย เรียบร้อยเพื่อนไปไหนฮะ เฮ้ยโอ้โหเพื่อนกลับมา <laughs> ไม่น่าเรียกเลย โอเคหยิบหอก ตอนนี้มันอยู่ตัวเดียวนะครับตรงนี้ แหลมเห รอ
Get this off me.
จะไปไหน เอ้ยลุงลุงดัต <laughs> เฮ้ยลุงดัต ดี แอล ซี ใหม่วะ
I'm hit.
เรียบร้อยนะครับ
Help me up.
เสียงเดิม ดี แอล ซี ใหม่ แต่เป็นวัยหนุ่มขึ้นนะ โทษทีแล้วลุงดัต ด่า โดนดึงหัวแล้วร้องไงวะเนี่ย ร้องทางไหน ตรงนั้นมีหมูนะครับโอเค ขอฮิวก่อนแล้วกัน
Too many trees. Anything could be out there.
ดี แอล ซี ลุงดัตมันมาตอนไหนวะผมไม่เห็นมีอัปเดตเลย สงสัยผมยังไม่อัปเดตหรือเปล่านะ เดี๋ยวถ้างั้น รอบหน้าเดี๋ยวเล่นเป็นคนบ้างนะเล่นเป็นลุงดัตตอนหนุ่มลองดู เสียงปืนอยู่แคมป์ด้านหน้านะครับ กำลังยิงกันอย่างเมามัน ตอนนี้มันเหลือสองคนก็น่าจะเล่นยากขึ้นมานิดนึง แต่บางทีสามคนสองคนถ้าเล่นเก่งนี่โอกาสฆ่าผม ได้สบายเลยนะ
Get up on my own.
One? You act like this is the first time.
ตรงนี้มีคนนะครับ ตัวนี้ ไม่โดนบ้าเอ้ย อยู่ด้านล่างนะ ผมจะพยายามตอดไปก่อน
Holy shit! What a son of a bitch!
นี่ไงตัวหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย หลบได้หลบได้หลบ <laughs> ยิงทิ้งยิงขว้างแล้ว ตอนนี้มันเข้ามาในบ้านเหมือนเดิมนะครับ
I've got this. Cover me.
โอเค
Get patched up.
เน็ตกัน เฮ้ยผมลืมเอามาบ้าเอ้ย <laughs> ลืมหยิบ เปลี่ยนเป็น combat stick แล้วกัน จะออกมาไหม เฮ้ยเดี๋ยวเราใส่ไอ้นี่ด้วยดีกว่าไอ้เครื่องตรวจจับความเคลื่อนไหวนะ
Ammo here.
มา เจอตัวแล้ว ตรงนี้นี่เอง อือ
I need help!
โอเค ล้ม
Dudes, I've got a
เรายังไม่ ดึงนะ
thing in the A O. Do you copy?
เก็บไว้ก่อน ให้มันชุบ ให้มันชุบกัน จะได้เผื่อได้ stealth kill
Ow! Careful, ass.
อืมไม่โดนเอ้ย
Anytime.
ยิงปืนเข้ามาใหญ่เลย เน็ตกัน จับเอ้ยเอ้ย โอ้โหไม่ไหวอะจะตาย อะไรวะเมื่อกี้ผมนึกว่ามันเลือดน้อย โอ้โหแล้วหมูอยู่ไกลด้วย เฮ้ยตัวนี้มี เมื่อกี้จับไม่โดนด้วยนะ ประเด็น เหมือนผมจะยิงโดนประตูหรือเปล่านะ เฮ้ยโอ้โหเจ้าหมู จะไปไหน แล้ววิ่งไปทางที่มันอยู่ด้วย โอเคมันยังไม่ออกมานะ ขออนุญาตกินก่อนครับปางตายเมื่อกี้ เกือบพลาดนะ ที่ผมกล้าบวกนี่ผมนึกว่ามันเลือดน้อยนะแต่ไม่รู้มันเพิ่มเลือดตอนไหนนะ ไอตัวถือปืนกลอะ เฮ้ยตัวนี้มีคน จับไม่โดนอีกแล้ว
Frag out!
โอเคเอ้ยหลบไปก่อนระเบิดโอ้โหสองลูก
Help me out here!
เฮ้ยมีตัวหนึ่งล้มอะ เฮ้ยผมเก็บไว้ก่อนดีกว่า ตอนนี้เราฮิวก่อนแล้วกันนะ เพิ่งจะกินหมูเมื่อกี้แล้วเจ็บอีกแล้ว มันจะไม่ออกไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ย
Careful, asshole, I'm bleeding.
ผมว่ามันน่าจะไม่ทำภารกิจแล้วพวกนี้หรือว่าอาจจะรออยู่ มันชุบเราก็ฮิววะ
First aid right there.
แล้วมันมี first aid ด้วย มันน่าจะฮิวเสร็จแล้วเช่นกันนะ เหมือนมันจะแคมป์จริงๆนะ ไม่ยอมทำภารกิจไม่ออกมาอีก ตัวหนึ่งตรงนั้น แล้วก็ซ้ายมือตรงนี้เนี่ยหลังกระจก จับ เฮ้ย ตัวนี้หาย จับตัวนี้ก่อน มันมายิงด้านหลังนะ โอเค ล้มเอ้ย
I put rounds in it.
มาฟันด้วย นี่นะ จับ
Get this off of me.
ตอนนี้เราเพิ่งฆ่ามันนะ ปล่อยให้มันชุบกันก่อน เผื่อเราได้ stealth kill เฮ้ย มีหมูตรงนั้น ไปเพิ่มเลือดด้วยนะ โคตรเยอะเลยอะ โอเค กินเข้าไป มันจะเคลื่อนที่เลี่ยงไม่ได้พวกนี้ เหลือสามนาทีนะ เราก็เอ้ย stealth kill ขึ้นมาแล้วว่ะ มันเริ่มออกมานะ นี่นะ จับไม่โดน อืม โดน
Crushing me!
ไปไหน นี่แน่ล้ม อีกคน เอ้ย ระเบิด เอาตายเลย โอ้ตายคาที่นะคนนี้ หมดการ stealth kill มา เล่นกันซะนาน อดได้ stealth kill จบเกม อะเจอตัวแล้ว อยู่ด้านล่างนะ ยังไม่เห็นเรา Plasma Caster ตัวนี้กำลังวิ่งมา อืม โดน เฉียวๆนะครับ ตอนนี้มันน่าจะยังไม่เห็นเรา มีเสียงปืนด้านขวา เฮ้ย ตรงนี้ จับ โอเค ดูดัส
Breathe.
เรียบร้อย ดึง อื้อด้านหลังมาโอ๊ยหน้าก็เข้า หลบไปก่อนนะ เฮ้ยโอ้โห
We have to keep moving.
เลือดเหลือครึ่งนึง ไม่เป็นไรฮะ ยังไหว Plasma Caster เฮ้ย ตัวด้านหลังดีกว่า อื้อโดน ตอนนี้พวกมันบาดเจ็บกันน่าจะเยอะนะ เราก็พยายามเลี้ยงไข้ไว้ ไม่โดนเว้ย หยิบมาก่อนนะครับ ตั้งหลัก เอ้ย มันยิงไล่หลัง ด้านในมีตัว ตอนนี้เราน่าจะเนียนได้อยู่นะ ยังไม่เห็นเรา ไอตัวเมื่อกี้น่าจะเข้าไปแล้วนะ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย วืด อะไรวะเนี่ย เจอประจำเลยผมเนี่ย วิสุดท้ายที่กดโจมตีนะครับ ชอบวืด หยิบมาไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้องเข้าไปหยิบด้านในด้วย โอเค พลังงานจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ หาหมูกินดีกว่า มีหมูพอดีเลยนะ หลายตัวด้วย แจม เติมอาหารเข้าไปให้เลือดเต็มแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานนะจังหวะนี้เฮ้ยมันมา ชิบหายแล้วมันตามมา โอเคกินเสร็จพอดี หลบไปก่อนครับ มันยิงใหญ่เลย มันสาดกระสุนมั่ว โอเค กลับไปเก็บหอก ชึบเอา ได้ไหมเนี่ยอ๋อได้ละมา ตรงนี้นะกำลังวิ่งอยู่ ยังไม่เห็นเรา ภารกิจพวกมันน่าจะไปด้านหน้า มา ไม่โดนนะปาสุ่มเข้าไป หยิบหอกกลับมา เสียงตีนมันเยอะมากตัวนี้ โอเคมันตามเราเนี่ยตัวหนึ่งยังไม่เห็นเรา เนียนอยู่ ลุงดัช มาคนเดียวเหรอจ๊ะ จับโอเค จะไปไหน
Over here.
เรียบร้อยล้ม ลงมาก่อนนะ จับโอเค จัดการตัวนั้น จะไปไหน เอ้ย โอเคล้ม จับไม่โดน ล้มไปสองครับ ดึงเลยแล้วกัน โอเค อีกตัว อืออยากจะเก็บเห็ด อีกตัวน่าจะไปชุบเพื่อนนะ ปล่อยไปก่อนแล้วกัน เราก็ไปฟาร์มหมูด้านหลังดีกว่า หมูโคตรเยอะโชคดีมาก ที่ชุบไม่ไกลมากนะ รอให้มันเกิด และก็เราจะใช้พลาสมาแคสเตอร์อัดเข้าไป เสียงอะไรเยอะแยะวะเนี่ยเสียงปืนหลอกเหรอ น่าจะใช่นะเฮ้ยมันเกิดมาแล้ว อือโดน ย้ายจุดนะ รอจังหวะ ด้านหน้านะ เฮ้ยไม่ได้วะ ตัวนี้ได้อยู่ อือโดน อืมโดนอีกแล้ว อันนี้ไม่โดน โอเคโดน เริ่มจะน่วมแล้ว เราต้องรีบเข้าไปนวด ตัวนี้ ไปไหน เฮ้ยมันจะใช้มีด นี่แน่โอ้โหไม่โดนเฮ้ยดัช มารับแทนเพื่อนนะ ค่อยๆนวดเข้าไป เฮ้ยจังหวะไม่ได้ว่ะตรงนี้ ผมมันน่าจะใกล้มาครบแล้ว เฮ้ยตรงนี้
Contact with fancy camo.
เฮ้ยจะตายจะตายจะตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้โหมี เอ เอ็ม พี ด้วย บ้าเอ้ยเกือบแตก ไม่เป็นไรเรามีหมูเยอะ ผมเชื่อว่ามันต้องตามมา รีบกิน มาไม่เอ่ย มาไม่เอ่ย มาจริงด้วย ลุงดัชมาหนึ่งคนนี่แน่จับได้ฮะ
Get this off me.
มาทำไมคนเดียวเนี่ยฮะ อืมเรียบร้อยดึงโอ้โหเพื่อนมันตามมาแล้ว โอเค รีบไปก่อนนะ กลับไปเอาหอกดีกว่า เก็บพวกนี้ไว้ก่อน กลับไปเอาหอกมาจะได้ปามันได้ โอเค ไหนดูซิว่าใครตามเรา อยู่ด้านในนะเข้ามาในบ้านแล้วโคตรไวอ่ะ
Get patched up.
เฮ้ยใครใช้ยา มีคนใช้ยาด้านหน้า อืมไม่โดนนะลุงดัช อะไรวะเนี่ยมันใช้ยาเสร็จแล้ว บ้าจริงเอ้ยมันเห็นด้วย เฮ้ยด้านหลัง
Reloading. Cover me.
ตามมาไหม เฮ้ย
Jamming infrared.
จับโอเคจับได้ฮะ เข้าไปอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยด้านหลังไม่ได้แล้วเสียจังหวะ โอเค เนียน ตีเนียนก่อน ไม่น่าเห็นนะครับ ไม่โดนว่ะ โหเนียนไม่ได้แล้วมันหันหน้าขึ้นมาขนาดนี้ เอ้ยไม่โดนโอ้โห ชาร์จซะเต็มเลยเมื่อกี้ บ้าจริง เฮ้ยตัวนี้มีหนึ่งคน เอาเลยดีไหม เอาเลยเลยกันนะ จับไม่ได้บ้าเอ้ย ไปไหนเอ้ยเอ้ยโอ้โหเพื่อนมาโอ้ยจะแตกจะแตกเอ้ยเอ้ยชิบหายแล้ว โหเมื่อกี้บั๊กด้วยนะ หน้าไปล็อกกับศพเฉยออกประตูไม่ได้ โอเค กินหมูก่อนนะผมเชื่อว่ามันต้องตามมา นั่นไงมาแล้ว เร็วโอ้โหกินเสร็จพอดี มา ไอ้ดัชจับได้ครับมา
Move.
จะไปไหน เอ้ยพลิ้วพลิ้วพลิ้ว โอ้ไม่ตายโอ้โหโคตรอึดเลย โอ้ทำไมมันอึดจังวะ ตู้เหนื่อยแล้วนะจับไม่ได้ จับไม่ได้อีกแล้ว เนียนลอดใต้รถไฟ เฮ้ยนี่แน่อย่ามาขวาง ไอ้ดัช
First aid. I'm down.
จะหิวเหรอ เรียบร้อย
Get me up. I'm not dying today.
ล้มไปแล้วนะ ต้องมีคนมาชุบ แน่ๆนี่ไง
Get over here.
อืมไม่โดน ทำอะไร
Help me.
เออล้มไป ขาดอีกตัว จะมาช่วยเพื่อนไหม ตอนนี้ยังไม่โผล่หัวออกมาเลยนะ หรือว่ามันจะหนีเอาตัวรอดคนเดียวไม่ แน่ใจ
I was always going to be in the jungle.
There!
โอเคงั้นฆ่าเลยแล้วกัน อือเรียบร้อยครับลุงดัช แล้วก็ ผู้หญิงคนนี้ เหลือตัวเดียวนะเราไปวิ่งไล่ฆ่าก็ได้ ตอนนี้ฮิวก่อนแล้วกันมันน่าจะไม่อยู่ตรงนี้แหละ แต่ถ้ามันอยู่นะก็ได้ยิงฟรีอะแม็กหนึ่ง เอา <laughs> ออกเกมเลยเหรอ ไม่นะทิ้งเพื่อนอะ มีคนโยน เรียบร้อยนะ ก็ได้กะโหลกกลับดาวอีกครั้ง โอเคตาสุดท้ายแล้วนะ ก็เหนื่อยแล้ววันนี้ขออีกสักคลิปแล้วกันอีกสักตาแล้วกัน ก่อนจบคลิปของเราเนี่ยอยู่ไหนเอ่ยตรงนู้นเลย ตามแสงอินฟราเรดไปนะ พวกนี้มันสงสัยร้อนมาก เลยส่งคลื่นความร้อนออกมาเต็มเลย พวกเขาได้เกิดด้านหน้านะครับแถวแถว แคมป์ตรงนี้แหละ แต่ไม่แน่ใจว่าภารกิจจะอยู่แคมป์นี้หรือเปล่าเนี่ยต้องคอยดู ตอนนี้ยังไม่เจอใครนะวิ่งมา หรือว่าอาจจะไม่ใช่แคมป์นี้ก็เป็นได้นะ เฮ้ย เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่าง มีเสียงไอ้พูดนะ เฮ้ยเสียงปืนทางซ้ายมือ เสียงปืนชัดมากนะ เฮ้ยนี่ไงคนนึง จัดเลยแล้วกัน เฮ้ย กันเหรอ ล้มไปครับ คุณกันผมปา เฮ้ยระเบิด จับโอเคได้ฮะ แทงฟรีแทงฟรีเรียบร้อยล้ม ดึง ตอนนี้เหลือสองคนฮะ เฮ้ยเนียนไม่ได้ จับ จับได้ฮะจับได้ เราโดน อี เอ็ม พี ด้วย ไปไหนลุงดัช เรียบร้อย ดึง อือ อีกคน อีกคนอยู่นู่น งั้นปล่อยไปชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน ตอนนี้จะขอกินหมู นี่นะ สองตัว รอมันชุบเพื่อนนะเฮ้ยเอา ออกเกมอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยเจอคนโยนเกมอีกแล้ว โอเคถ้างั้นก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ
お前はもう死んでいる。